สวัสดีครับ กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับกับ footballcrazy1shop นะครับวันนี้จะเป็นตัว Hyper Venom นะครับ Phantom GX นะครับ Elite นะครับจะเป็นรองเท้าเวอร์ชันใหม่ แต่สีจะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ยังใส่ดีนะครับรุ่นนี้ นะ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ เป็น guideline เป็น แนวทางเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ รองเท้า Nike นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพื้น AG นะครับ ไว้เล่นบนหญ้าเทียม นะ ชุดพื้นนี้ก็จะ ลดแรงกระแทกนะครับ สะเทือนถึงหัวเข่าเวลาเราเล่นบนหญ้าเทียมที่แข็งๆนะ เพราะปุ่มมันจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับ ที่จะ ไม่เสียดทานกับหญ้าเทียมนะ ไม่ลังนะครับ มันจะนิ่มนะครับ ให้ตัวดีบนหญ้าเทียมนะครับ นะวันนี้ก็จะมาในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง นี่ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ รายละเอียดแบบเรื่องวัสดุเรื่องอะไรนี่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เป็น Nike Gripknit นะครับ จะใส่แล้วกระชับนะครับ เพราะว่าลดแรงเสียดทานนะ ตัวนี้ก็จะกระชับยิงดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา นะฮาแลนด์ ยิงกระจายเลยใช้รุ่นนี้นะครับ แล้วก็นักเตะดังๆอีกหลายคนที่ใช้นะ ก็ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับ วันนี้เอามาโชว์นะครับ นี่เอาให้ดูช้าๆนะครับ ดูรายละเอียดของงานนะครับไอตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ นี่ก็จะ เป็นผ้าถักนี่แหละง่ายๆนะ ใส่ได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ตัวไนกี้นี่ก็จะเป็นยางนะครับ นี่เป็นยางไว้ดูดกับลูกบอล นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอามาโชว์นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ